ก่อนจะมาเป็นบักสิเด๋อค่ะ
ผมเท้าความกันนะ ผมจบศิลปะโปรแกรมศิลป์
ค่ะ
เป็นนักดนตรีที่โรงเรียน แล้วก็มาสอบศิลปะศิลปากรไม่ติด
ค่ะ
แล้วมาติดที่บ้านสมเด็จ เป็นนักดนตรีอาชีพมา ยี่สิบ ปี แล้วก็มาเข้าวงการทำดนตรีทำหนังดนตรีประกอบหนัง ตั้งแต่ปี
ค่ะ
สามเจ็ด ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
มาสายดูแลเกี่ยวกับเรื่อง sound ประกอบภาพยนตร์
สายดนตรีประกอบ อ่าก็เลยคบคิดกับพุ่มกับก็หมดละ
ค่ะ
พี่ปื๊ดพี่สุขุม พี่บุญทิน อาฉลอง ก็ที่ดนตรีประกอบมีชื่อเสียงก็คนไฟบิน
ค่ะ
ไปทั่วโลกเลย แล้วก็ฮวงจุ้ยนี้ได้เข้าชิงสุพรรณหงส์ปี สี่แปด แล้วหลังจากนั้นก็เราก็มีไอเดียของการสร้างหนังนะพล็อตหนังพล็อตหนังเผอิญจบศิลปะมา ก็เลยทำหน้าหนังเล่นๆเผอิญมีผู้สนับสนุนท่านหนึ่ง เขาบอกว่า เอ๊ะ ฉันชอบในงานเธอ เธอเล่าเรื่องย่อให้ฟังหน่อยสิ
ค่ะ
หลังจากนั้นละได้ตังค์มาเลยแสนหนึ่ง
เลยเป็นจุดเริ่มต้น
อาจจะเริ่มต้น
ค่ะ
ตอนนี้แสนหนึ่งทำหนังใหญ่ไม่ได้
ค่ะ
ทำหนังเล็ก โดยมีป๋าเทพเล่นนะ
อ่า
มีไอ้อ่างนะ ป๋าเทพมาเล่นด้วยนะ
ค่ะ
กลัวแกไม่มาเล่น ให้ตังค์แกก่อน แกบอก เอ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้อง เอาวันงาน
แอบถามได้ไหมคะตอนนั้นคือเรื่องอะไรคะพี่เดช
ฮะ อ่ามันเป็นหนัง
เรื่องแรกที่พี่แบบมี
ฮาลั่นสนั่นเมือง
ฮาลั่นสนั่นเมือง
เป็นหนังประมาณเหมือนซิทคอม
อ่าค่ะ
หนังสั้นๆเรื่องละห้าหกนาที
ค่ะ
ป๋าเทพเล่นหกเรื่องไอ้อ่างเล่นหกเรื่อง แล้วชาวบ้านเล่นอีกหกเรื่อง ถ่ายสองวัน
ด้วยเงินทุนหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาท แต่ว่าค่าตัวไม่คิดนะ
อ่าค่ะ
เป็นค่าคนอื่นค่าตัว
<laughs>
ทำทำด้วยใจแลกกัน
เป็นคน
ถ้าเราไม่ใช้วิธีนี้เขาไม่ให้เงินเราหรอก
เป็นคนที่ทำงานด้วยความรักจริงค่ะต้องบอกแบบนี้นะคะ
ครับนี่จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เขียนบทไม่เป็นหรอก
ค่ะ
ก็เลยกระทรวงวัฒนธรรมเปิดอบรมบทครั้งแรกเลย
ค่ะ
กระทรวงบอกว่าทุกคอนเทนต์จะดีไม่ดีอยู่ที่บท
อืม
ผมตัดสินใจเรียน
ใช่
แต่ไม่มีเงินค่าสมัคร
อืมแล้วยังไงคะตอนนั้น
ใช้เงินสองพัน มีผู้สนับสนุนพี่เป็ดเพื่อนพี่เดชประธานแมคโดนัลล์ให้มา
ค่ะ
แล้วไปเรียน ทำไมต้องเสีย สองพัน เรียนอยู่หนึ่งเดือน เขากลัวนักเรียนเบี้ยว
อืม
พอจบปั๊บคืนเงินให้ หลังจากนั้นล่ะรู้ไหม ถึงบางอ้อเลย จากวันนั้นปี ห้าสอง ถึงตอนนี้ก็สิบปี มีบทอยู่สามโหลเขียนเป็นเลย
ก็คือเขียนเองทั้งหมด
เขียนเองทั้งหมดเลย ทุกเรื่องที่เขียน
ค่ะ
เขียนเองทั้งหมด
สุดยอดมากๆค่ะ
ครับ แล้วก็ได้อาจารย์ดี อาจารย์อมราพรของ จี ดี เอส มาเป็นผู้สอน อาจารย์พันธรรม หลายท่านเลย เพราะกระทรวงเขาบอกว่ามันเป็นรุ่นแรก
ค่ะ
เขากลัว เขากลัวไม่ดีเขาเกณฑ์ระดับประเทศมาสอนเลย ผมเลยถึงบางอ้อ เพราะว่าเราอยู่เบื้องหลังมาแล้ว เราเราไม่ได้เรียนภาพยนตร์
ค่ะ
แต่ในใจเรามีแต่เราไม่รู้วิธีการเล่า เขาสอนสูตรให้ เลยเป็นเลย จากวันนั้นถึงวันนี้มี สามสิบหก เรื่อง
ก็เลยได้ครูอำเป็นครูสอนเรื่องบทด้วย
อ่าสอน อ่า
คุณครูคนเดียวกัน <laughs> สุดยอด
อ่าผมมั่นก็ไปเรียนนะ ใช่ไหมไปเรียนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ คุณครูคนเดียวกัน
ครับครับ ถึงบอกว่า ทีนี้กระทรวงก็บอกแบบนี้นะว่า
ค่ะ
ในรุ่นเขาขอคนคนเดียวก็พอ
ค่ะ
ผมนับดูแล้วในรุ่นผมก็มีผมนี่แหละที่ตามที่เขาพูดที่ว่าได้ได้ออกผลงานครับก็มีเท่านี้ละที่ไปที่มา
ก็เลยมีที่ไปที่มาคือ
อ่า
มาจากเบื้องหลังของการเล่นดนตรีก่อน
อ่าเล่นดนตรี
แล้วก็ทำเพลงประกอบ
ดนตรีประกอบภาพยนตร์
นะคะ มาจนถึงนักเขียนบท
ครับ
เขียนบทแล้วเขียนคือมีบอกมีเขียนไว้เป็นเข่งเลยนะแต่ก็
อ่าเขียนเป็นเข่งครับ
ทำไมถึงหยิบยกเลือกเรื่องนี้มาคะพี่ดิว
อ่าบักซีเดอร์นะจุดเริ่มต้นผมเป็นคริสเตียนใช่ไหม
ค่ะ
พอดีโดโด้พระเอกมารับเชื่อผมก็เหมือนเหมือนพระเจ้าให้ตอบแทน
ค่ะ อืม
มันมีมิสเตอร์บีนเอ๊ะก็มิสเตอร์โดได้นะตอนแรกชื่อมิสเตอร์โดนะเพราะว่าผมผมผมไปนำเสนอในทุนนะ
ค่ะ
pitching แค่สิบห้านาทีผมบอกว่าอเมริกามีชาลีแชปปิน
อ่ะใช่
ยุโรปมีมิสเตอร์บีน
ค่ะ
อ่าแอฟริกามีนิเชาเทวดาท่าจะบ้องเอเชียไม่มีสักตัวเลยนี่แหละครับบักซีเดอร์
บักซีเดอร์
ในทุนเขาเขาปิ๊งคำ pitching ผม
ค่ะ
เขาอนุมัติแล้วก็ผมบอกว่าท่านครับผมพร้อมแล้วจะให้ผมเริ่มวันไหนท่านพูดยกแบบนี้
ค่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวสิบโมงโอนโอนเงินให้โอนมาจริง
ก็เลยได้เริ่มต้น
อ่าเริ่มต้นเลยครับ
ก็เลยได้เริ่มต้นมา
อ่าด้วยด้วยเงินไม่มากหรอก
ค่ะ
แต่ไม่มากหรอกแต่ก็เลขเจ็ดหลัก
แต่อย่างน้อยคือเราก็ได้ทำตามฝันและความตั้งใจที่พี่ดิว
อ่าครับครับผม
ต้องการ
ครับ
ที่จะสร้างภาพยนตร์เรื่องหนึ่งแล้วก็ให้พี่โดโด้ได้เป็น
พระเอก
พระเอกด้วยนะคะ
ครับ ครับ
อืม
อาจจะไม่ถามเรื่องพระเอกเขาทำอะไรมาบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
เนี่ยเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระเอกรอแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้เห็นหอบอยู่ เดี๋ยวให้นั่งพักใจเย็นๆสักนิดนึงนะคะ
โอเค นะ
ถามอีกเรื่องหนึ่งคำถามคืออยากจะรู้ว่าเอ่อพอพี่ดิวได้เรื่องบักซีโดแล้วเนี่ยรู้แล้วว่าแรงบันดาลใจคือมาจากพี่โดโด้ด้วย แล้วนักแสดงท่านอื่นๆ
ถูกต้อง
พี่ดิวมีการคัดเลือกเองด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋อ ขั้นตอนคัดเลือกนักแสดงนั้นเราเป็นเจ้าของบททุกคนเขาจะมี
ค่ะ
character อยู่ในใจ
คือคิดไว้ในใจแล้วว่าบทนี้ต้องเป็นคนนี้
อ่าคิดไว้ในใจเลยแล้วก็ต้องมีนักแสดงในสังกัดคือคือไม่ต้องไปง้อคนอื่น
ค่ะ
นักนักแสดงที่พวกพวกกัน
ค่ะ
คือป้าแดงเนี่ยอ่าหนึ่งเดือนจะโทรหาพี่ครั้งหนึ่งเมื่อสิบกว่าปีนะจากค่าตัวผมจำได้ว่าหกพันบาท
ค่ะ
จำได้แน่ๆตอนนั้นคดีใช่ไหมป้าใช่ไหมขึ้นมาเก้าพันขึ้นมาหมื่นสองขึ้นมาหมื่นห้าขึ้นมาสองหมื่นนะขึ้นมาเรื่อย
แม่น
โอ้คุณแม่สะสม
ๆคือป้าแดงเขาเป็นการตลาดด้วยเขาอ่าเราเรารู้ว่าพี่เป็นคนเป็นผู้สร้างใช่ไหมเขาก็ต้องแนะนำตัวอยู่ตลอดใช่ไหมเพราะงานพวกนี้มันเป็นงานใกล้ตัวนะถ้าอยู่ไกลๆบางทีเราก็ลืมนะโอเค
ค่ะ ใช่ ก็เลยได้นักแสดงในในกลุ่มของพรรคพวกกัน
อ่า อ่าพวกพวกกันพวกพวกกันแล้วก็
มาแสดงด้วย
cast อ่าการ cast ของผม cast เหมือนกัน cast สดอะมาเป็นร้อยเลยตาลายพอพอกลับแล้วตาลายจำไม่ได้ผมเลย
ค่ะ อืม
cast วิธีวิธีใหม่
ม่อน
จ้าแม่
จักวันใดเพิ่นสิพากินหรูๆจักเที่ย
อ๋อ
กินแต่
ป้าหิวแล้วใช่ไหม
ปลาแดก
อ๋อ
เออ
อยู่
ตำปลาแดกเมิดมื้อเล่นหนังก็ออกหอนท้องว่าซั่นหาแดกดากมันน่ะ
<laughs> ก็
โอ้บ้านบ้านอีหลีอะเดี๋ยว
เอออยู่ในกองไงพิพิธภัณฑ์อีสานแม่
ครับผมเดี๋ยว ก็คือเดี๋ยวต่อนิดนึงนักแสดงแคสจากจากเป็นเพื่อนในเฟซ
เออ ค่ะ โอ้โหค่ะ
เพราะว่าอะไรเขารู้ประวัติเราเขาก็กลัวเราไปหลอกเขาเราก็รู้ประวัติเขาแล้วก็แล้วก็พูดคุยแล้วก็วิเคราะห์
คือต่างคนต่างเห็นผลงานกัน
เออวิเคราะห์วิเคราะห์ดูว่าคนนี้น่าจะเป็นได้แต่ว่าด้วยความที่เป็นศิลปะแล้วเราเป็นเจ้าของบทเราพูดง่ายๆตาเราก็ต้องมองเหนือกว่าคนอื่นใช่ไหมโดยธรรมชาติของคนเขียนบท
ค่ะ ค่ะพี่ดิวก็โฟมอนก็ยังได้รับโอกาสจากพี่ดิวเนาะให้ไป
ครับผม อ่าโฟมอนก็ไปเห็นไปเห็นไปปิ้ง
ช่วย ใช่ค่ะ <laughs> มาปิ๊ง
ไปเห็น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 เลยปิ้งเลยเลยทาบทามไว้
ในเรื่องนี้ก็ได้เล่นเป็นนักศึกษาแล้วก็ผู้ช่วยกำกับนะคะ
ผู้ช่วยกำกับ เป็นผู้ช่วยกำกับด้วยครับ
โอ้โหเรื่องนี้บอกให้รู้เลยว่าเป็นแนวแนวไหนคะพี่
อ่า มันจะเป็นหนังอีสานที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะ
ค่ะ
ทั่วไปเป็นหนังรัก comedy แต่อันนี้มันเป็นอ่า comedy สืบสวนสอบสวนนะอย่างที่เห็นอ่ะมันมันเป็นเรื่องราวของไอ้โรคจิตซึ่งมาขโมยชุดชั้นใน
แล้ว
ซึ่งมันเหตุการณ์ในโลกมันไม่มีใครมาสร้างเป็นหนังเลยนะมีพี่เป็นเรื่องแรก
ค่ะพี่เดี๋ยว อันนี้คือเป็นเรื่องแรกมี
ของโลก ของโลกเลย
มีบักโลกจิตคือพี่โดโดแล้วแม่แดงเล่นรับบทเป็นใครคะ
อ่าเป็นยายเป็นยายนางเอกเป็นเป็นยายนางเอก
ยายนางเอก
อ่าเป็นจอมวางแผน
โอ้
ก็คือเป็นผู้วางแผนว่ากูจะต้องทำแบบนี้อ่าไอ้โรคจิตมันถึงจะออกมาเอายกทรงไปแขวนไว้หน้าบ้านเลยเป็นร้อยตัวเลยครับ
หลอกล่อ หลอกล่อโรคจิต
อ่าถูกต้องถูกต้องครับผมครับ
ก็เป็นเรื่องที่สนุกสนานนะคะทุกท่านยังไงอยากให้ทุกคนแบบได้ได้ไปติดตามรับชม
อ่าอยากฝากอยากฝากให้ติดตามนะครับเรื่องนี้ครับก็ทำสุดฝีมือใช้เวลาขอทุนอ่าหนึ่งร้อยกว่าคนนะหนึ่งร้อยกว่าท่านห้าปีพอดีกว่าจะได้มาพอบทจะได้ก็ได้ภายในสิบห้านาทีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นเรื่องเป็นเรื่องของสถิติพี่ติ๋ว
ครับ
วันหนึ่งจะมีคนที่เห็นคุณค่าของเรานะคะเอาละมาถามแม่แดงกันบ้างดีกว่านะคะแม่แดงหายเมื่อยเราไปแม่
หายแล้ว
หายแล้วเนาะตะกี้นี่
โอ้ยจิ๊บจิ๊บ
เอ้ยสบายหลาย <laughs> ต้องบอกทุกท่านนะคะว่าตอนที่อยู่ในกองเนี่ยคือแม่แดงแบบสุดพลังจริงๆไม่ว่าจะพุ่มกับจะสั่งให้วิ่งไปตรงไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณแม่คะเอาแรงด้านในมาจากไหนที่แบบเวลาที่ทำอะไรต้องทำสุดชีวิตขนาดนั้น
เอาคืออันนี้มันโทษเลยค่ะมันอยู่ในสันดานเลยแหม
ค่ะแม่
มันเป็นคนมักม่วนแล้วก็บ่ต้องไปซีเรียสอีหยังเฮาเฮ็ดอีหยังเฮาเฮ็ดจริง
ค่ะ
เวลามันออกมาของเขาเนี่ยเฮาออกมาดีเฮาก็มีความภูมิใจแม่นบ่ถ้าออกมาบ่ดีโอ้ยเขาสิจ้างกูอีกบ่น้อมันคือบ่ดีวะมันสิคิดจั่งซี้
แมน ค่ะ
เพราะฉะนั้นเฮาไปเล่นหนังเรื่องใดละครเรื่องใดเฮาต้องจำบทบาทผู้ที่อาวุโสกว่าเฮามาประกอบใส่ตัวของเฮาไว้จ้ะ
นี่แม่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักแสดงรุ่นต่อๆไปได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะแม่แดง
ว่า
รับบทในเป็นคุณยายของนางเอก
เออ
เห็นแอบไปด้อมๆมองๆหลายที่หลายจุดอยู่ใช่ไหมคะอันว่าแม่แดงรู้สึกภาคภูมิใจยังไงกับบทบาทที่ได้รับนี้ไหมมันตรงกับตัวเองไหม character
แม่นเลยในชีวิตของแม่แดง กินข้าวลวกผักหาเก็บผักมากินกับลวกผักตำแจ่ว นี่
ค่ะ
นางเอกเขาก็กินบ้านๆ อันเนี้ยบ่เคยดอกว่าสิได้กินทั้งโต๊ะหยองหยองเหลาขนาดเลยในอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ย
แต่ แต่ผมรู้ว่า
ภูมิใจที่สุด
อ่า
รู้ว่าป้าป้าแดงเรื่องนี้เหนื่อยที่สุดใช่ไหมป้าวิ่ง
ออกกำลังกายเด้น่ะ
ใช่ไหมป้าอ๋อเรามอง
นี่เห็นไหม
มันเป็นการออกกำลังกายของเฮาเด้อีหลี
มองในแง่ดีนะ
ใส่ไปโลดหกโมงเช้าหกโมงแลงแต่เลยไปหันก็แล้วแต่สิคิด
<laughs> แม่เต็มที่แม่บอก
แม่เต็มที่
แสดงว่าเรื่องนี้เป็นตัวตนแม่มากๆ
แม่
เพราะว่าเราไปถ่ายกันที่พิพิธภัณฑ์อีสานนะคะ
จ้ะ อืม
ยกกองไปกันที่ภาคอีสานกันทุกท่าน แล้วก็ว่าวอีสานกันเมื่อเรื่องเลย
แม่นจ้ะกินข้าวก็กินข้าวอีสานฉีกปลาแดกเลยล่ะแดกดากนี่บ่เคยแค่กินดีดียักษ์ละ
สนุกสนาน เออ นั่นเด้อ จะฟังไว้เด้อ
กูละเงิด
โอเคครับป้าป้าจะเรียกค่าตัวขึ้นใช่ไหม
ผู้กำกับ
แน่นอนใช่ไหมป้า
<laughs> กะสิทำนองนั่นตัว
อ้ายนั่น
แม่นว่าดูอีหามึง
<laughs> โอเค อ่ะ ให้พี่โดโด้ได้พูดบ้างค่ะ ในส่วนของครั้งแรกที่เป็นที่เป็นพระเอกเป็นตัวเมนหลักของเรื่องนี้ด้วย รู้สึกไงกับผลงานชิ้นนี้คะ
ก็ดีใจนะครับ ผลงานที่นี้แบบเหนื่อยมากครับ หอบทั้งเรื่อง <laughs> วิ่งวิ่งนี่เหนื่อยมาก
เออ
<laughs> เกือบเป็นลมหลายรอบเลยครับ
แต่ก็สู้
นี่เออมันมันตกมันก็ตกแห้งอีหลีได้หม่อนเนาะ
ค่ะ
กะแม่นคนอื่นมันสิสู้บ่แม่ว่ามันต้องถอยเด้
อ่าโดโด้เขาได้ได้แผลทุกวันครับ
โอ้ เฮ็ดอีหลีอีหลอแหม
ป้าโดโด้เขามีแผลทุกวันเขาเล่นเขาเล่นเกินร้อย
เออ
อ่าค่าตัวไม่คิดป้า
เล่นเกินร้อยให้ห้าบาทมันเล่นร้อยหนึ่งน่ะ
ป้าโดโด้นี่ฉายาเขาค่าตัวไม่คิดชีวิตเล่นเกินร้อย
สุดยอดมากๆทุกคน
ครับผม
บางเทื่อแผลเต็มโตเลยแหมมันมันไอ้นู่นน่ะเวลาเขาตีนถีบตีนยันมันนี่มันกระโดดไปจังสิมันก็ ถลอกปอกเปิกนี่เฉย
นี่งั้นงั้นต้องถามว่าพี่โดโด้
ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรแม่
สบายมากเลย <laughs> พี่โดฉากไหนที่รู้สึกมันยากที่สุดสำหรับเรา ในการมาเป็นรับบทบทบาทหลักๆตัวเมนครั้งแรกเนี่ยฉากไหนยากที่สุดคะ
จากสุดท้ายครับ จากสุดท้ายที่สไลเดอร์ลงมาจาก ที่สูงครับ
ค่ะ
และหัวมันทิ่ม
โอ้
ที่คอเนี่ยครับ
ค่ะ
คือน็อกน็อกเลยนะน็อกอยู่ในน้ำอ่ะ จนแบบเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นสักทีวะ เอ้าลงไปดู
ค่ะ
เรียบร้อยครับน็อก
เนาะ
ดังก๊อบเลย
ดีจนมันบ่ตายนะ
อ่าอยากให้ทุกคนไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับ
มันห่วงแม่เนี่ยมันห่วงแม่
คือเป็นการทุ่มเทที่สุดในการถ่าย คือต้องลงสไลเดอร์ลงไป
สุดยอด
สูงมากๆในสวนน้ำใช่ไหมพี่
อ๋อเดี๋ยวเท้าความฉากเป็นฉากสุดท้ายของอีกเรื่อง
ค่ะ
อ่าที่สวนน้ำโคราช
ค่ะ
อ่าโดโด้เขาไม่รู้ว่าน้ำลึกแค่หนึ่งเมตร พุ่งเหลาลงเลยหัวมงพื้นเลยป๊อกผมได้ยินเสียงเลย
โอ้โห
ครับแต่ไม่เป็นไรครับพระเจ้าช่วยให้หายวันหายคืนครับ
คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ
เกือบตาย
<laughs> ถือไว้ว่าเอาเป็นว่าเป็นประสบการณ์ก็แล้วกันทุกท่านเผื่อว่าในรอบหน้าเวลาที่เราถ่ายทำกันเราเริ่มมีการ safety กันมากขึ้น
เออคืองี้คืองี้ไม่ใช่ความผิดของพี่นะ
ค่ะ
take แรกเอาขาลง take สองเอาขาลง take สามมันไม่ใส่ใจเอาหัวพุ่งเหลาเลยเอ่ออันนี้ไม่ใช่ความผิดของพี่เพราะว่าเพราะว่ามันมีภาพยืนยันอยู่
โอ้โห
เออแต่ก็จบด้วยดีครับผม
เอาเป็นว่าจบมาด้วยดีแล้วก็เป็นฉากที่ยากที่สุด
ยากที่สุดเลยครับ
และก็ประทับใจที่สุดเนาะเพราะเราผ่านมาได้นะคะทุกท่านคะช่วยปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงของเราด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก